ที่เห็นอยู่นี้คือ ยอดเขาสุวรรณบรรพต ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานรอยพุทธบาทสระบุรีนะรอยพุทธบาทอยู่ด้านล่างที่ประมาณกึ่งกลางของเขา ส่วนด้านบนนั้น เป็นที่ประดิษฐานพระพุทธฉายและพระนอนถ้ำพระนอน เมื่อมานมัสการรอยพระพุทธบาทแล้ว ควรหาเวลาว่างเดินขึ้นไปด้านบนของเขาลูกนี้ไปชมวิวทิวทัศน์เพราะอยู่บนยอดเขานั้นแล้วจะเห็นวิวทิวทัศน์ครบทุกอย่างและระหว่างทางขึ้นนั้นจะต้องผ่านวิหาร คลังบน วิหารคลังบนนั้นเป็นที่เก็บพระพุทธรูปเก่าๆของศักดิ์สิทธิ์ของมีค่าอยู่เยอะมากโดยเฉพาะเก็บพระเขี้ยวแก้วด้วยนะพระเขี้ยวแก้วคือพระพุทธเจ้าจะมีเขี้ยวอยู่สี่สี่อันอ่ะ หนึ่งในนั้นก็คืออยู่ที่นี่นะ ตามตำนานว่าอย่างนั้นนะอ่า ที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดดังที่สุดก็คืออยู่ที่ศรีลังกา ชาวศรีลังกานับถือมากรักษาด้วยชีวิต แล้วก็อยู่ที่เมืองจีน หนึ่งอันเคยให้ไทยยืมมาครั้งหนึ่งด้วยแล้วก็อยู่ที่พุทธบาทสระบุรี มาดูให้เห็นกับตาเลย อยู่ที่นี่อยู่ที่วิหารคลังบนใกล้ๆกับ ใกล้ๆกับพระพุทธบาทหามพุทธบาทประมาณยี่สิบเมตรท่านเองแต่คนไม่รู้นะ ดูคลิปนี้แล้วฮะมาดูให้ได้ นะวิอยู่วิธีวิหารคลังบนถ้าอยากรู้รายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมถามคนเฝ้าได้ แล้วก็เลยวิหารคลังบนไปอีกสัก สักหน่อยหนึ่งร้อยกว่าเมตรก็จะเป็น วิหารพระนอนแล้วก็พระพุทธฉาย เด็กๆหนุ่มสาวควรขึ้นไปให้ได้เพราะว่าทัศนียภาพสวยงามมาก นี่วิหารคลัง ยอดยอดเขาพุทธบาทตรงนี้ก็คือ นี่ มณฑปประดิษฐานรอยพุทธบาทสระบุรีนี่ วันนี้มีงานประจำปีคนมาไหว้เยอะมากนี่ด้านหน้าด้านหน้า ขึ้นมาจากบันไดหน้าคนขึ้นมาไหว้เยอะมาก ส่วนหินที่เห็นนั้นน่ะมี มีกุฏิเยอะแยะเลยข้างหลังด้านด้านหลังก็ให้ไป ไปเข้าไปไหว้ตามกุฏิต่างๆได้นะหินที่เห็นเนี่ยไม่ใช่หินธรรมดานะ มีอะไรสารพัดเลยตรงนี้ มีกุฏิเล็กๆต่างๆเยอะแยะเลยมีพุทธรูปเยอะด้วย ให้ไปกราบไหว้ได้ตรงนี้ นี่ยอดมณฑป พุทธบาทสระบุรี
แล้วงานเช็ดเปล่าเช็ดจะได้เช็ด ถามนะปวดปวดนะ